มันต้องลุกขึ้นมันต้อง please stand up
You stand up ฉันวันนี้รู้สึกเขินนะก็เลย
stand up
sorry sorry
No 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 no
วันนี้ไม่มีแรงอ่ะ
no no no
อันนี้ไม่มี
ลุกขึ้น
วันนี้ไม่มีแรงวันนี้ใส่เสื้อมันน่ารักอ่ะติ้งไม่ได้อ่ะ
ได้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 อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้ออ่ะเดิงสองหนึ่งสองไป อ่าอ่าอ่า อ่า น้อยขึ้นน้อย
อ่าฉันเขินมากยูซีหยุดนะหยุดนะไม่ต้องทำเลยทีหลังทีหลัง
เหมือนอะไร
<laughs> แค่นี้ก่อน <laughs> ฉันเอา music อะ you ส่ง music ให้ฉันได้ไหมทีหลังฉันชนะแล้วฉันอยากเด้งขนาดนี้
อะไรนะ
เอา music ให้ฉัน
เอาเพลงนี้
ใช่
โอเค เดี๋ยวแชร์ไปให้
แค่นี้เลย
จะไปแล้วเหรอ
ก็ไม่รู้คุยกันอะไรเขินมาก <laughs>
เลยเหรอ
ค่ะ
โอเค
วัน
บ๊ายบายนะ
ฟังดีนะคุณบอย
ฝันดีครับคุณโม
คุณโม
ใช่ ฝันดีครับคุณโม
ทำไมคุณโมอ่ะ
เอา ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร
เอา พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมอ่ะ
พรุ่งนี้ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
โอเค
โอเค
เจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
ดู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 
อยู่ในชีวิต
วู้ฮู้ วู้ฮู้ อ่าทำไมสบายใจอ่ะ
ข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุม
KJ no open CJ no KJ close cannot invite
นะเธอ
Cannot invite KJ.
ยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลง
You crushed me
ให้เธอได้
earlier. Hello, Mama. Not real motivation. Sorry.